ไทยเจอเอลนีโญแล้งฝนทิ้งช่วง อุตุเตือนให้รับมือพบน้ำน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศไทยเข้าสู่ฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม แต่ปีนี้ฝนจะน้อยกว่าปีที่แล้ว พร้อมเตือนระวังฝนทิ้งช่วง กลางเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม ให้เกษตรกรเตรียมรับมือภัยแล้ง สถานการณ์เอลนีโญกำลังปานกลาง ตั้งแต่มิถุนายนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านกรมฝนหลวงเตรียมบินลุยช่วยพื้นที่เกษตร อ่างเก็บน้ำให้มีน้ำใช้พอเพียงนะครับ ที่ศูนย์ปฏิบัติการพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา ตอนสายวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม นางสาวชมภารีชมพูรัตน์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาแถลงข่าวว่า ประเทศไทยสิ้นสุดฤดูร้อน และเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม โดยปีนี้ปริมาณฝนทั้งฤดูจะน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประมาณกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคม จะเกิดฝนทิ้งช่วง เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน จะเป็นช่วงที่มีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุด มีโอกาสสูงที่จะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านบริเวณภาคเหนือและอีสาน หนึ่งถึงสอง ลูก ทั้งนี้ ฤดูฝนของประเทศไทยตอนบนจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคม ส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกชุกหนาแน่นไปถึงกลางเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากล่าวว่านะครับ จากสถานการณ์วิเคราะห์ข้อมูลและคาดการณ์แบบจำลองศูนย์ภูมิภาคอากาศชั้นนำของโลกคาดว่า จะเกิดสภาวะเอลนีโญระดับปานกลาง ในไทยช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม ต่อเนื่องถึงช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้สภาวะอากาศของไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแนวโน้มที่อุณหภูมิจะสูงกว่าค่าปกติ ปริมาณฝนรวมทั้งประเทศ ช่วงฤดูฝนจะน้อยกว่าร้อยละห้า กว่าจากค่าเฉลี่ยปกติ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรต่อปี ส่งผลให้ช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม จะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง อาจทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่แล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทาน ส่วนช่วงเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายนเป็นช่วงที่จะมีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุด มีโอกาสสูงที่จะมีพายุหมุนเขตร้อน เคลื่อนผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งถึงสอง ลูก ส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ ก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้ นางสาวชมภารีกล่าวอีกว่า ฤดูฝนของไทยตอนบนจะสิ้นสุดประมาณเดือนตุลาคม ส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อจนถึงกลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุนิยมวิทยาจะติดตามสภาวะเอลนีโญในไทยอย่างใกล้ชิด และวิเคราะห์สถานการณ์ทุกสามเดือน เพื่อประสานกับกรมชลประทานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมความพร้อมการบริหารจัดการน้ำให้พอใช้ภายในประเทศ ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรวางแผนการเพาะปลูกให้เหมาะสม เนื่องจากมีแนวโน้มสภาวะอากาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุณหภูมิเฉลี่ยจะยังคงสูงกว่าค่าปกติประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง องศา อาจใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีที่เกิดเอลนีโญกำลังแรง ปริมาณฝนรวมของไทยจะมีแนวโน้มต่ำกว่าค่าปกติร้อยละสิบ และมีโอกาสสูงที่จะเกิดความแห้งแล้งได้ ขณะที่นายสุพิษ พิทักษ์ธรรม อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร เปิดเผยว่า ตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันมีฝนตกเล็กน้อย บางพื้นที่ยังไม่มีฝนตก ทำให้สถานการณ์น้ำและความชื้นในดินค่อนข้างต่ำ พื้นที่การเกษตรนอกเขตชลประทานประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านไร่ได้รับผลกระทบ ขณะเดียวกันมีเกษตรกรและประชาชนขอรับบริการฝนหลวงจากพื้นที่ทั่วประเทศรวม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ใน หกสิบสี่ จังหวัด สี่ร้อยห้าสิบเก้า อำเภอ สถานการณ์น้ำในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำต่างๆมีปริมาณเก็บกักลดน้อยลง กรมชลประทานขอให้กรมฝนหลวงปฏิบัติการฝนหลวงเติมน้ำให้เขื่อนและอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศ เจ็ดสิบ แห่ง จากการคาดการณ์สภาพอากาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบปรากฏการณ์เอลนีโญ จะส่งผลกระทบให้ปีนี้มีฝนตกน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเกิดฝนทิ้งช่วงตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไป และเกิดความแห้งแล้งขึ้นจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นกว่าปกติ จึงสั่งให้มีการปรับแผนการทำงานรับมือภัยแล้งที่อาจเกิดขึ้น ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กระผมนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ